ปางโพสต์แบบนี้วลีเด็ดจากหนังสือ หรือจะสื่อรักครั้งนี้คะดาราสาวปางเองออกมาเคลื่อนไหวค่ะท่ามกลางกระแสข่าวอย่างงานวิวาห์ล่มนะคะระหว่างสาวปางเองและโต้งทูพีค่ะด้วยวลีเด็ดจากหนังสือเล่มหนึ่งที่สื่อถึงปมร้าวครั้งนี้หรือไม่ก็ต้องติดตามกันค่ะโดยข้อความนี้เองก็เขียนเอาไว้ว่าการพูดแต่เรื่องดีๆเป็นบทสนทนาที่ดีการไม่พูดเรื่องในใจเป็นบทสนทนาที่ไม่ดีการพูดเรื่องในใจออกมาเป็นบทสนทนาที่ดีมากความเงียบและความสงบเป็นบทสนทนาที่ดีที่สุดในขณะที่ก่อนหน้าฝ่ายของโต้งก็ออกมาขอบคุณพิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัยที่ออกมาพูดถึงรักของทั้งคู่แทนใจว่าการที่เขาไม่ได้ออกมาพูดเขาอาจกำลังหามองจุดเชื่อมความสัมพันธ์ของเขาอยู่หรือเปล่าอาจจะรู้ว่ามันเคยมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตสุดท้ายเขาก็กลับมาต่อกันได้เราจะไม่พูดว่าเขาเลิกกันมันยิ่งทำให้เขากดดันว่าหากวันหนึ่งเขากลับมาคบกันแล้วเขาจะทำยังไงเราไม่จำเป็นต้องพูดว่าเขาเลิกกันสงสัยได้แต่อย่าไปพูดอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ทั้งคู่เนี่ยก็จะกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่คงต้องรอติดตามกันค่ะ